อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับ วิธีแก้นะครับ ในการกรีดยางนะครับ แล้วกดมีด กรีดยางจนหัวแม่มือนะครับ ชานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำ คลิปอธิบายให้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องแก้ไขนะครับ แก้ไขที่มีดก่อนนะครับ แก้ไขที่มีด มีดเราควรที่จะรับ ที่หูมีดนะครับ ทางด้านใน ให้เยอะนะครับ ให้เยอะ เพื่อที่จะให้มันกด เปลือกแข็ง โดยที่เราไม่ต้องออกแรง กดมีดนะครับ เวลาเรากรีดยางนะครับ เราต้องเน้นรับ ทางด้านในในที่หูมีดให้เยอะนะครับ ที่พุงมีดเราก็ตั้งหินให้มันเสมอก็พอนะครับ เวลาถู สำคัญที่เดือยมีดนะครับ ต้อง คมด้วยนะครับ ต้องคมพอๆกับ หูมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ครับ ข้างนอกที่หูมีดไม่ต้องไปรับมันไม่ต้องถูเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าถูเยอะ มันจะไม่กดเปลือกแข็งนะครับ แล้วเราต้องออกแรงนิ้ว มือนะครับ กดมีดเวลาเรากรีดยางนะครับ บางคนก็จะปวดข้อมือนะครับ บางคนก็จะ ปวดนิ้ว ครับ นิ้วมันชานะครับ เราก็รับ ไปนะครับ ฝั่งที่พุงมีดเราก็ ตั้งหินเอียงๆนะครับ ถ้าจะดูให้ละเอียดนะครับ ในการรับมีด ให้มันกดเปลือกแข็งก็เข้าไปดูในคลิป วิธี แก้ไขนะครับ มีดที่มันไม่กิน อ่ามันกินกินเปลือกบางๆ ให้กินเปลือกหนานะครับ ก็เข้าไปหาหาดูได้นะครับ ผมได้ลงคลิปไว้นะครับ วิธีแก้ไขแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูการกรีดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะวิธีให้นะครับ แนะนำวิธีการแก้ไขให้นะครับ เพื่อที่จะลดอาการ หัวแม่มือชานะครับ เป็นที่กรีดไว้ก่อนแล้วนะครับยังไม่หยุดไหลเลยนะครับ เสียดายครับกรีดคนเดียวหมดบ้างไม่หมดบ้าง นะครับ การที่เราใช้หัวแม่มือนะครับกดมีด ถ้ามีดเรามันไม่กิน มันไม่กดเปลือกแข็งนะครับเรารับมีดทางด้านนอก ที่หูมีดนะครับมากเกินกับที่เดือยนะครับ เราใช้หินถูมากเกินนะครับมันจะไม่กดเปลือกนะครับเวลาเรากรีด เราจะรู้สึก ชาหัวแม่มือนะครับเวลาเรากดมีดนะครับ ถ้าที่จับ ถ้าหน้ามันอยู่ต่ำๆนะครับเราก็จับเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้นะครับ มันจะช่วย กดเปลือกแข็งนะครับเราก็แค่ กระตุกดึงแล้วกระตุกมีดมานะครับ มันก็จะ ไม่ต้องออกแรงกดนะครับ ถึงจะกรีดเป็นพันต้นมันก็ จะไม่เมื่อย จะมันมันจะไม่เมื่อยข้อมือแล้วก็มันจะไม่เมื่อยมือ มันจะไม่ชาหัวแม่มือ แล้วบางต้นนะครับบางต้นบางต้นที่เรา เรา ควรที่จะ เปลี่ยนนะครับในท่าจับมีดด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดนะครับ ต้นนี้เราก็จับที่ข้อต่อนะครับ ครับมันจะไม่เมื่อยมันจะไม่เมื่อยมามันจะไม่ชาหัวไม่มือนะครับ พูดผิดเรื่องเลย คืออย่าไปออกอย่าออกแรงกด เยอะนะครับ จับมีดเบาๆก็พอนะครับ เนี่ยตัวนี้มัน หน้ามันอยู่อย่างนี้เราก็ ถือด้ามที่ท้ายแล้วก็นะครับ ครับจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อลดอาการมือชานะครับ แต่ถ้าต้นมันที่มันอยู่ในระดับที่เรา เรากดมีดอย่างนี้นะครับ อาจจะ ต้องใช้แรงกดเยอะเราก็ มาจับทางด้านข้างมีดอย่างนี้นะครับ คือสำคัญที่สุดคือมีดนะครับอย่ารับ ทางด้านนอก อย่าใช้หินถูทางด้านนอก ของหูมีดกับเดือยมีดนะครับเยอะต้องถูทางด้านในให้เยอะนะครับ เดือยมีด กับหูมีดนะครับส่วนที่พุงมีดให้ให้ให้ถูที่พุงมีดนะครับให้เยอะ ทำไมต้องถูนะครับทางด้านนอกให้เยอะ เพราะเปลือกชั้นนอกนะครับมันเป็นเปลือกที่แข็ง เปลือกชั้นในมันจะนิ่มนะครับ นะครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะครับ แต่ถ้าอย่างที่ ทุกคนรับนะครับผมเห็นแล้ว คมมีดมันจะเข้ามาทางด้านในนะครับที่หูมีดกับที่เดือยมีดแล้วมันต้องออกแรงในการกดมีดนะครับเยอะ การกด ออกแรงกดมีดนะครับเยอะ มันทำให้ มือ ของหัวแม่มือของเรานั้นมันชานะครับ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนท่าจับด้วยนะครับหน้าที่ บางต้นที่มันจับแบบนี้ได้แล้วก็นะครับจับอย่าง เอานิ้ว นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีดมัน กด เปลือกนะครับ ถ้าเราดับรับมีดนะครับ มันกดเปลือกแข็งมันกินเปลือกแข็ง ด้วยตัวมันเองได้เราก็ไม่ต้องออกแรงกดหัวแม่มือนะครับเยอะ มันก็จะทำให้ลดอาการนะครับนิ้วชานะครับ ข้อมือ ปวดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าเรา รับทางด้านนอกนะครับมันเสมอ มันก็จะ กินเปลือกมานะครับเวลาเรากรีดมาเสมอโดยที่เราไม่ต้องออกแรงกดมีดนะครับ เราแค่กดมีดตอนที่ ตอนที่จิกหน้ายางอย่างเดียวนะครับจิกหน้ายางอย่างเดียวนะครับ หรือจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่านะครับ เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนนะครับในการจับมีดมันก็จะช่วยลด อาการหัวแม่มือชานะครับ แล้วก็ข้อมือปวดปวดข้อมือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ เริ่มต้นด้วยการ แต่งมีดนะครับ แล้วเวลาเรารับก็ อย่าให้คมมัน เอียงเข้าทางด้านในนะครับ ของมีด ต้องให้คมมันเอียงออกเข้าทาง ด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะให้มันกดเปลือกนะครับโดยที่เราไม่ต้องออกแรงกด ได้ผล แน่นอนนะครับเห็นไหมครับผมไม่ได้ออกแรงกดอะไรมากมายนะครับมีดมัน มันกดของมันเองเราแค่ออกแรงดึงแล้วก็ กระตุกมีดมานะครับ ออกแรงดึงแล้วกระตุกเพื่อให้เปลือก เปลือกยางนะครับมันขาดเป็นท่อนเป็นท่อนมา แต่ส่วนมากเขารับ เขาแต่งมีดนะครับ เขาจะแต่งเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับจะถูทางด้านนอกนะครับที่ หูมีดนะครับที่เดือยมีดนี่เยอะนะครับ แล้วที่ พุงมีดเขาก็ตั้งหินเวลาเขารับเขาก็จะเอียงหินนะครับ ทำให้มันกินหน้ายางมันบาดหน้ายางนะครับ มันก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับแต่เรา เราไม่มีประสบการณ์แค่นั้นเองนะครับ ส่วน เอฟ ซี ที่ กรีดยางนะครับได้สวยขึ้นแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่กรีดยางได้สวยสวยขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปผมแล้วนะครับ ก็ ขอแสดงความนะครับยินดีนะครับ ผมก็ ภูมิใจนะครับที่ทำให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกรีดยางได้ดีนะครับได้สวยขึ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับอย่าอย่ายกยอผมนะครับ เพราะว่า มันเป็นการผิด เพราะว่าความสามารถทุกอย่างนั้นเป็น ของพระเจ้านะครับสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ก็ควรที่จะเข้าใจนิดนึงนะครับในเวลาการ ให้สลามก็เหมือนกันนะครับ ก็อย่าให้ สลามแบบสั้นๆนะครับมันผิด นะครับ คำว่าสลามคือสันติความสันตินะครับแปลว่าความสันติ แต่ว่าความสันตินี่เราเอามาจากไหนนะครับ เราต้องกล่าวให้ถูกต้องนะครับในการ กล่าวสลามนะครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะมากล่าวกันเล่นๆนะครับ หรือว่าทักทายกันแบบ ในเฟซนะครับ คือข้อความทุกอย่างมันจะถ้า เราเกิดเสียชีวิตไปมันจะอยู่นะครับ แล้วมันก็จะเป็นบาปแก่เรานะครับ ถึงแม้เราจะเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับเราก็ ควรที่จะกล่าวให้ถูกต้องนะครับเวลาการคอมเมนต์มานะครับ หรือว่าจะ ทัก มาในเฟซนะครับ ก็ให้กล่าว คำยาวๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ อย่าสลามนะครับสลามนี้มันมันไม่ใช่นะครับ ก็ฝากเตือนนิดนึงนะครับ สำหรับอิสลามนะครับ พอสำหรับ เอฟ ซี ที่นับถือศาสนาพุทธก็คำว่าสวัสดีก็ เข้าใจแล้วนะครับว่าเป็นการทักทายกันนะครับ แต่สำหรับอิสลามก็คือการกล่าวสลามคือขอความสันตินะครับ จาก พระเจ้านะครับ แต่คำว่าสลามสั้นๆนี้ไม่รู้ว่าขอมาจากใครนะครับเราให้ความสันติแก่ใครไม่ได้นะครับ เห็นแต่จะเป็น จะได้มามามาจากพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับวันนี้ก็นะครับ ส่วนต้นที่มันอยู่นะครับลักษณะที่เรา กรีดนะครับก็ ไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะครับ เพราะว่า สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับว่า มันอยู่ที่ การ แต่งมีดนะครับให้มีดมันกด หน้ายางนะครับแล้วเราจะ ไม่ต้องออกแรง กด กดมีดนะครับ ไม่ต้องออกแรงหัวแม่มือกดมีด วันนี้วันนี้ยางออกดีนะครับเพราะว่ามันได้ รับน้ำฝนไปเมื่อวานนะครับฝนตก อย่างเช่นหน้าสูงๆนะครับหน้าสูงๆแล้วก็ไม่ต้องออกแรงกด มือกดหัวแม่มือเยอะนะครับ นะครับมันอยู่ที่ การแต่งมีดของ เรานะครับ ต้องรับ ต้องแต่ง ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ต้องออกแรงในการ กดมีดเยอะนะครับ นี่ก็ถืออย่างนี้นะครับ ติดขี้ยางครับเมื่อกี้ มันก็จะไม่มันก็จะลดอาการมือชา หัวแม่มือชาได้นะครับ เพราะว่าการที่เรา หัวแม่มือเราชานะครับมัน เกิดเพราะเรากด ออกแรงกด มีด บางต้นถ้าเรามันอยู่ลักษณะอย่างนี้เราก็จับทางด้านข้างมีดนะครับ ครับ มีดมันจะกดไปเองมันนะครับเราไม่ต้องออกแรงกดเยอะ ยางไฟไหม้หน้ามันจะไม่ค่อยเสมอนะครับเนื้อเยื่ออ่อน เหมือนต้นเมื่อกี้มันโดนไฟไหม้ พอออกเปลือกใหม่นะครับเนี่ยต้นอย่างนี้เราก็จับอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนท่าจับได้นะครับ อยากอยาก กรีดในลักษณะที่กดมีดอย่าง ในท่าเดียวนะครับ มันจะทำให้มือเราชา แต่ต้องไปแก้ไขที่ มีดก่อนนะครับอันดับแรก ก่อนที่เราจะกรีดนะครับนี่ครับจับมือ ให้มันเข้าใกล้ที่สุด เราไม่ต้องออกแรงกด คมมีดมันจะกดเปลือกแข็งเองนะครับ ถ้าเราอยู่อย่างนี้นะครับเราต้องออกแรงกดเยอะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้กรีดนะครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนท่านะครับแล้วแต่ละต้นนะครับหน้า มันสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับต้นที่ ถ้าเราเปิดหน้ายางเท่ากันมันก็ เปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าบางต้น หน้ามันก็ ปิด ในระดับที่ไม่เหมือนกันนะครับในการจับ เราปรับเปลี่ยนได้นะครับส่วนต้นที่เรา กดเปลือก นะครับ จับอย่างนี้นะครับ มันจะลด ได้นะครับ อาการ หัวแม่มือชานะครับอาการปวดข้อมือนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ